สำหรับเศษส่วนพหุนามข้อนี้ครูจะใช้วิธีการ คูณไขว้ค่ะ เราก็จะได้ฝั่งซ้ายก็คือ x กำลังสองลบสี่เท่ากับสองคูณในวงเล็บ x บวกสอง นำสองแจกแจงเข้าไปจะได้ สอง x บวกสี่ ย้ายข้างมาไว้ฝั่งเดียวกันก็จะเป็น x กำลังสอง ย้าย สอง x มาเป็นลบ สอง x มีลบสี่อยู่ฝั่งเดิม ย้ายเลขสี่ตัวนี้มาจากบวกก็เป็นลบ ฝั่งขวาย้ายมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ฝั่งซ้ายได้ x กำลังสองลบ สอง x ลบสี่ลบสี่กลายเป็นลบแปดเท่ากับศูนย์ ทำการแยกตัวประกอบสองวงเล็บ x บวกสองกับ x ลบสี่นั่นเอง เราก็จะได้ค่า x มาสองค่า นั่นก็คือ x เท่ากับลบสองกับสี่ และเมื่อเราพิจารณา ตัวส่วน ตัวส่วนของโจทย์นะคะ ก็จะมี x อยู่สองที่ด้วยกัน สำหรับ x ในตำแหน่งสีส้มนะคะ x ห้ามเป็นลบสองค่ะ สำหรับ x สีเขียวตัวนี้นะคะ x ห้ามเป็นสองกับลบสองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็สังเกตว่าค่า x ที่ได้นั้นเราต้องตัดลบสองทิ้งไป สรุปว่าคำตอบก็คือสี่นั่นเอง เรียบร้อยค่ะ